ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง วันนี้เราจะหยิบยกเรื่องกาลจักรมาคุยกันค่ะ กาลจักรเป็นความรู้ที่ใช้ในการพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ โดยเฉพาะในเรื่องการพยากรณ์จรค่ะ ในเรื่องกาลจักรนี้ทีมงานขออ้างอิงความรู้จากตำราสองเล่ม เล่มแรกคือหนังสือโหราศาสตร์ปริทัศน์ลัคนาวินิจฉัย ประพันธ์โดยอาจารย์เทพสาริกบุตร จัดพิมพ์เพื่อเป็นบรรณาการและเป็นอนุสรณ์ เนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพ พลตรีก้านจำนงภูมิเวช วันที่ สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยเจ็ด และหนังสือเคล็ดลับโหราศาสตร์และกาลจักร ประพันธ์โดยเลี่ยมเพชรรัตน์ พิมพ์แจกในงานชาปนกิจศพนางเนยเก่าสิทธิ์ วันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตาณฑวิทย์ซีรีส์ ความรู้ดีๆเรื่องโหราศาสตร์ เป็นรายการที่ทีมงานตาณฑวะจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานวิชาโหราศาสตร์ โดยปณิธานอันมีต่อครูบาอาจารย์ที่ได้สืบทอดความรู้โหราศาสตร์ไว้ให้กับคนรุ่นหลัง ทีมงานขอน้อมกราบด้วยสำนึกในพระคุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาโหราศาสตร์เป็นความรู้สืบทอดมาจนถึงอนุชนรุ่นหลัง ได้เล่าเรียนศึกษากันมาจนถึงปัจจุบัน คลิปนี้เป็นตอนที่สองเรื่องหลักการพยากรณ์กาลจักรและกฎข้อบังคับของการพยากรณ์กาลจักรค่ะ จากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์และกาลจักรประพันธ์โดยท่านโหราจารย์เลี่ยมเพชรรัตน์ได้กล่าวถึงกาลจักรไว้ดังนี้ อันที่จริงดวงกำเนิดของบุคคลนั้นไม่อยู่ประจำเป็นจำกัดในดวงเดิมเสมอไป เพราะว่าสภาพอันใดในโลกจะเป็นของจริงนิ่งอยู่ไม่ได้ ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามความเจริญ ทุกวินาทีของดวงดาวเคลื่อนที่ไป เมื่อดวงกำเนิดได้ค่อยๆขยายไป จนหมดขีดกำลังต้านของดวงกำเนิดแล้ว ก็แปลกแยกแตกจากกันเป็นธาตุเดิม เจ้าชะตาก็ถึงมรณกรรม ถ้าเคลื่อนไม่ได้ก็ผิดหลักธรรมดา การที่ดวงชะตากำเนิดเคลื่อนไปดังนี้ จึงขนานนามดวงกำเนิดที่เคลื่อนไปว่าดวงกาลจักร ในพวกโหรเขารู้จักดวงกาลจักรกันทั้งสิ้น เพราะแพร่หลายมาแต่โบราณกาลนานเต็มทีแล้ว และยังมีอีกตอนหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า ณ ปัจจุบันดวงชะตาของเราได้เคลื่อนที่เปลี่ยนสภาพไป กลายเป็นรูปคนละอย่างกับในอดีต ไม่เหมือนกัน แต่เป็นคนเดียวกัน ข้อนี้เป็นความจริง ข้าพเจ้าได้ทดลองแล้ว เห็นได้ว่าเวลาที่ข้าพเจ้ากำเนิดนั้นดวงเป็นอย่างหนึ่ง และบัดนี้เป็นไปอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าได้กำลังมาเขียนเคล็ดลับนี้ ในสภาพดาวตรงกับความจริงที่สุด เห็นว่าเป็นการไม่ผิด ข้าพเจ้าจึงรู้สึกเลื่อมใสในดวงกาลจักรนี้มาก ส่วนเรื่องการพยากรณ์ดวงกาลจักร โหราจารย์แชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวว่า กาลจักรมีการพยากรณ์เช่นเดียวกับการพยากรณ์ดวงเดิม แต่มีข้อบังคับพิเศษบางประการ เราจะมาดูพร้อมกันค่ะ สำหรับกาลจักรพยากรณ์ซึ่งให้ใช้หลักการพยากรณ์ดั่งดวงเดิมนั้น ตามเคล็ดลับโหราศาสตร์โดยโหราจารย์แชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์ได้กล่าวไว้ว่า หลักการพยากรณ์ดวงเดิมมีเก้าประการดังนี้ หนึ่ง ตำแหน่งของดวงดาวเป็นเรื่องทำเนียบของดวงดาวและคุณสมบัติของทำเนียบต่างๆ สอง ธาตุของดวงดาวเป็นเรื่องธาตุของดวงดาวดาวคู่ธาตุและคุณสมบัติของธาตุที่ส่งผลถึงดวงชะตา สาม กำลังของดาวเป็นเรื่องพระเคราะห์ครองทิศและดาวคู่สมพล สี่ ธาตุของราศีเป็นเรื่องธาตุของราศีและธาตุของดาวที่เข้ามาสถิตในราศีธาตุ ห้า ดาวคู่มิตรคู่ศัตรูเป็นเรื่องของดาวที่ส่งเสริมกันและดาวที่บั่นทอนกำลังหักล้างกัน หก ลัคนาราศีกับดวงดาวเป็นเรื่องของเรือนชะตาทั้งสิบสองและผลที่เกิดขึ้นเมื่อมีดาวสถิตในเรือนชะตา เจ็ด เรื่องวันเกิดกับดวงดาวเป็นเรื่องของทักษะภูมิพยากรณ์ แปด เรื่องตำนานของดวงดาวเป็นเรื่องตำนานอันเป็นที่มาของนิสัยดาว เก้า รูปลักษณะและการวินิจฉัยดวงดาวเป็นเรื่องรูปลักษณะพิเศษเช่นตรีโกณ จตุโกณ จันตรีและการอ่านดวงสำหรับท่านที่สนใจสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากเคล็ดลับโหราศาสตร์และกาลจักร ประพันธ์โดยเลี่ยมเพชรรัตน์ พิมพ์แจกในงานชาปนกิจศพนางเนยเก่าสิทธิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และมีตำราที่พิมพ์จำหน่ายในปัจจุบันคือเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร นอกจากนี้นะคะ ทีมงานได้ทำคลิปเล่าเรื่องหลักการพยากรณ์ไว้เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านที่สนใจสามารถดูได้จากคลิปชื่อคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงตอนที่ สิบเก้า ก็ได้ค่ะ เมื่อเราได้รู้หลักการพยากรณ์ดวงเดิมกันแล้วนะคะ การพยากรณ์ดวงกาลจักรนั้นโหราจารย์ท่านได้ให้ข้อบังคับของการพยากรณ์กาลจักรเพิ่มเติมไว้แปดข้อดังนี้ ข้อหนึ่งดวงกาลจักรนั้นมีไว้เพื่อตัดสินเมื่อดวงยุ่งยากไม่แน่ใจ ข้อสอง ให้ตั้งลัคนาไว้ตามดวงเดิม ข้อสาม สามารถใช้ภูมิพยากรณ์จรหรือทักษาจรร่วมได้ ข้อสี่ อย่าเอาพระเคราะห์จรมาเทียบกับดวงกาลจักร ห้า ห้ามทายช่องว่างด้วยดวงเกษตรเจ้าเรือน หก ต้องพยากรณ์อยู่ในวงขีดจำกัดของดวงกำเนิด เจ็ด ดาวกาลจักรบอกคาดไปในตัว แปด ใช้หลักเดิมในการพยากรณ์ทั้งหมด เราจะมาไล่ดูทีละข้อกันนะคะ ว่าแต่ละข้อนี่บังคับไว้ว่าอย่างไร ข้อบังคับข้อแรกท่านกล่าวไว้ว่าดวงกาลจักรนั้นมีไว้เพื่อตัดสิน เมื่อดวงยุ่งยากไม่แน่ใจ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราดูดาวจรกระทบดาวเดิมนะคะ มีทั้งดาวคู่มิตรคู่ศัตรู นักพยากรณ์ไม่รู้จะให้น้ำหนักไปทางไหน หรือบางทีนะคะ ดาวอังคารจรมาดี แต่พอนับทักษะก็ไปลงอายุหรือลงกาลกินีซะอีกทำให้นักพยากรณ์เกิดความยุ่งยากไม่รู้ว่าจะตัดสินว่าดีหรือร้าย โหราจารย์ท่านจึงแนะนำให้ใช้ดวงกาลจักรเป็นตัวชี้ขาด เห็นอย่างไรก็ทำนายไปตามสภาพตรงๆอย่างนั้น ส่วนมากแม่นยำใช้ตัดสินได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาข้อบังคับที่สองนะคะ ให้ตั้งลัคนาไว้ที่เดิม เพราะดวงดาวกำเนิดนี้เคลื่อนขยายไปตามความเจริญของบุคคลนั้นถูกต้อง แต่ว่าหัวใจหลักหรือจิตวิญญาณของเจ้าชะตายังคงเป็นคนเดิม โหราจารย์ท่านจึงให้วางลัคนาไว้ที่เดิม ไม่ให้เคลื่อนย้ายไปที่ไหน ส่วนศาสตร์ในการพยากรณ์จรที่มีการเคลื่อนย้ายลัคนานั้นจะมีหลักการของลัคนาจรอีกศาสตร์หนึ่งเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันกับการใช้กาลจักร จึงไม่ให้นำมาใช้ปะปนกัน สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องลัคนาจรนะคะ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปของทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ ชื่อคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงตอนที่ ยี่สิบสอง นะคะ ทีมงานได้เล่าเรื่องถึงลัคนาจรไว้โดยละเอียดค่ะ ต่อมาข้อบังคับที่สามนะคะ โหราจารย์แชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์ท่านกล่าวถึงการใช้ทักษะภูมิพยากรณ์ว่า นักพยากรณ์จะนำภูมิพยากรณ์จร หรือทักษะจรมาใช้ร่วมในการพยากรณ์กาลจักรด้วยก็ได้ เพราะถือว่าเป็นความถนัดของนักพยากรณ์แต่ละคนสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องทักษะภูมิพยากรณ์นะคะ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ในคลิปของทีมงานตาณฑวะนะคะ จะเป็นคุยดาวเล่าดวงตอนที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ทีมงานได้กล่าวถึงเรื่องทักษะเบื้องต้นเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อบังคับที่สี่นะคะ ห้ามนำดาวจรมาเทียบกับดวงกาลจักร ในเรื่องนี้ทุกตำรากล่าวไว้เป็นข้อห้ามเหมือนกันทั้งหมด เพราะถือว่าได้รวมเอาไว้แล้ว หมายความว่าในการทำกาลจักรน่ะได้นำเอาดวงจรมารวมกับดวงเดิมเอาไว้แล้ว และเรียกรวมกันว่าดวงกาลจักร หรือดวงกาลจักรจร ให้ทายเป็นการตัดสินไปเลยทีเดียว ไม่ให้นำดาวจรมาเทียบอีกค่ะ ต่อมาเป็นข้อบังคับข้อที่ห้านะคะ กล่าวไว้ว่าห้ามถ่ายช่องว่างๆของดวงกาลจักรแบบสองชั้นเหมือนวิธีโหรทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นพอเราดูดาวในเรือนชะตาเป็นช่องว่างไม่มีดาวนะคะ เราก็มักจะพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรว่าไปตกช่องใดแล้วก็ถ่ายไปตามนั้น สำหรับดวงกาลจักรนะคะ การพิจารณาแบบนี้ห้ามนำมาใช้ ท่านให้ถ่ายดวงกาลจักรเฉพาะเท่าที่เห็นค่ะ ต่อมาข้อบังคับที่หกนะคะ คือต้องพยากรณ์อยู่ในวงขีดจำกัดของดวงกำเนิด หมายถึงว่าพื้นดวงกำเนิดมีพื้นเป็นเช่นไร ดวงกาลจักรก็ย่อมมีขีดจำกัดอยู่แค่ภายในดวงกำเนิดเท่านั้น ไม่ใช่ว่าดวงกาลจักรได้ตรีโกณเสี้ยวจันทร์แต่พื้นดวงเดิมเขาไม่มี เราจะไปพยากรณ์ว่าดวงชะตาจรเขาจะดีเลิศไปเกินพื้นดวงเดิมนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ อันนี้นักพยากรณ์ก็ลองคิดนะคะ เหมือนดั่งเช่นเมล็ดพืชพันธุ์ของต้นมะม่วง ย่อมไม่สามารถให้ผลเป็นทุเรียนได้ ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ ต่อมาข้อบังคับที่เจ็ดนะคะ คือการละจักรบอกคาดไปในตัว ก็หมายถึงว่าพอเราดูดวงกาลจักรแล้วก็จะเห็นว่าดวงถึงคาดหรือไม่ ดวงคาดเนี่ยตามตำรากล่าวเอาไว้เป็นคาถาว่า ปัสสวะชีโวนระโสโรอัมพุภุมโมกีตะอสุรินโท ผู้ชมหลายท่านก็อาจจะคุ้นเคยกับคาถาดาวคาดประจำราศีกันแล้วนะคะ เราก็มาแวะดูรายละเอียดกันสักหน่อยหนึ่งคาถาคำแรกก็คือปัสสาวะชีโว ปัสสาวะหมายถึงราศีประเภทปัสสาวะที่มีรูปสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์สี่เท้าได้แก่เมษพฤษภสิงห์นะคะ ส่วนชีโวก็คือดาวพฤหัสบดี ปัสสาวะชีโวก็หมายถึงว่าบุคคลที่มีลัคนาราศีประเภทปัสสาวะ สามราศีนะคะ เมษพฤษภสิงห์หากมีดาวพฤหัสจรทับลัคนาถือเป็นดาวคาดต่อมานระโสโรนะคะ ราศีนระคือราศีประเภทนระที่มีรูปสัญลักษณ์เป็นมนุษย์หรือเกี่ยวกับมนุษย์ก็ได้แก่ห้าราศีก็คือ ราศีกุมมิถุนกันตุลและธนู โสโรก็คือดาวเสาร์นะคะ พอรวมกันนระโสโรก็หมายความว่าบุคคลที่มีลัคนาราศีประเภทนระห้าราศีนะคะ หากมีดาวเสาร์หรือโสโรจรมาทับลัคนาถือเป็นดาวคาดคาถาคำต่อมาก็คืออัมพุภุมโมนะคะ อัมพุหมายถึงราศีประเภทอัมพุ รูปสัญลักษณ์เป็นสัตว์น้ำได้แก่สามราศีคือมังกรกรกฎและมีน ส่วนภุมโมคือดาวอังคาร พอรวมกันอัมพุภุมโมก็หมายความว่าบุคคลที่มีราศีประเภทอัมพุ หากมีดาวอังคารหรือภุมโมจรมาทับลัคนาถือเป็นดาวคาดค่ะและคาถาคำสุดท้ายกีตะอสุรินโท กีตะคือราศีประเภทกีตะ ก็คือราศีพิจิกนั่นเอง อสุรินโทก็คือดาวราหู กีตะอสุรินโทก็หมายความว่าบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีพิจิก หากมีราหูจรมาทับลัคนาถือเป็นดาวคาดนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมฟังถึงตอนนี้ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปว่าปีนี้ดาวคาดจรมาทับลัคนาพอดี แล้วเราจะถึงคาดหรือไม่ เพราะแท้จริงแล้วยังมีองค์ประกอบอื่นๆที่จะต้องพิจารณาร่วมด้วยก็คือ เราต้องดูว่าข้อหนึ่งเมื่อดาวคาดจรมาที่ลัคนา เมื่อนับทักษะจรแล้วเป็นกาลกินีจรพอดีหรือไม่ข้อสองก็คือมีดาวรับที่ถูกกันกับดาวคาดจรมากลับส่งผลดี ดาวที่ถูกกันก็คือดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะคะ หรือว่าดาวที่รวมกันแล้วเป็นก๊กเป็นเหล่า ถ้าหากดวงเดิมของเรามีดาวรอรับ แล้วไม่ใช่ดาวคู่ศัตรูนะคะ รวมกันแล้วส่งผลดีก็ไม่ถึงคาด ยกตัวอย่างเช่นเมื่อดาวเสาร์จรมาทับลัคนะคะ แต่พอดีเราเนี่ยเป็นดาวราหูอยู่ที่ลัคนา กลับส่งผลให้เป็นความยิ่งใหญ่ได้ข้อต่อมาก็ต้องพิจารณาดูว่าดาวคาดเดิมในดวงชะตาเนี่ยมาจากอริมรณะวินาศะหรือไม่ ถ้ามาจากดาวในช่องเบียนก็เกิดความเสียหายได้จริงๆนะคะ แล้วก็ต้องดูว่าดาวคาดน่ะในดวงชะตาเดิมของเรา เป็นดาวที่ไม่มีแรง เป็นดาวมีตำหนิ เช่นเป็นประเป็นนิดนะคะ ถ้าจรมาก็ส่งผลไม่ร้ายแรงนัก ข้อต่อมาก็คือต้องพิจารณาดาวอื่นๆประกอบด้วยถ้าไม่มีดาวใดส่งผลดีเลย และสำคัญที่สุดก็คือ ในดวงชะตาไม่มีดาวพฤหัสเดิมและพฤหัสจรโยกถึง เพราะหลักการหนึ่งที่เราลืมไม่ได้สำหรับนักพยากรณ์นะคะ พฤหัสดีดวงเดียวก็ช่วยคุ้มให้รอดพ้นได้ โหราจารย์ท่านจึงนับให้พฤหัสบดีเป็นดาวที่ใหญ่กว่าดาวอื่นทั้งปวง ถ้าเราพิจารณาดูทั้งหมดไม่มีดาวใดช่วยแล้ว ดาวเสียทั้งกระดานก็จึงจะถึงคาดม้วยมรณาหมดอายุขัยไปค่ะ ต่อมาข้อบังคับที่แปดนะคะ เป็นข้อสุดท้ายก็คือให้ใช้หลักเดิมในการพยากรณ์ทั้งหมด ซึ่งหลักการพยากรณ์เก้าประการนะคะ เราก็ได้กล่าวไปแล้วในหน้าที่สาม ทีมงานก็ไม่ขอกล่าวซ้ำอีกนะคะ พอมาถึงตอนนี้เราก็มีความรู้เรื่องกาลจักรที่เล่าสู่กันฟังมาตั้งแต่ต้นครบถ้วนแล้วนะคะ ตั้งแต่เรื่องวิธีการคำนวณหากาลจักร การพยากรณ์ ตลอดจนข้อบังคับต่างๆของกาลจักรพยากรณ์ค่ะ เนื้อหาเรื่องกาลจักรนั้นมีทั้งหมดสามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งก็คือตอนที่แล้วเป็นการคำนวณหากาลจักร ตอนที่สองคือการพยากรณ์กาลจักรและข้อห้ามข้อบังคับต่างๆ และตอนต่อไปนะคะจะเป็นตอนที่สามจะเป็นดวงตัวอย่างนะคะ ที่เรานำมาทำกาลจักรและทำการพยากรณ์ รอติดตามชมต่อไปในตอนหน้านะคะ สุดท้ายนี้ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของเราหากตาลทวิตซีรีส์ของเรามีการนำเสนอผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด ทีมงานต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เราหวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย บุญกุศลใดก็ตามที่เกิดจากการนำเสนอนี้ ทีมงานตาณฑวะขอถวายบุญกุศลนั้นแด่ครูบาอาจารย์ และโหราจารย์ทุกท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ